สวัสดีครับ อิทธิพรเครื่องรางมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้จะนำ วัตถุมงคลนะครับ ประเภทเครื่องรางต่างๆมาให้ชมกัน ซึ่งคลิปนี้นี่มีหลายพระเกจิคณาจารย์เลยครับ เริ่มแรกจากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ไม้ฝักไม้ 8 นิ้ว เฉพาะใบเขา 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วเศษๆรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตทั้งที่กั่นแล้วก็ฝักครับ เล่มนี้สมบูรณ์มาก แหมที่รัดไว้เนี่ยยังอยู่ครบทุกเส้นนะครับ และดูความเก่าจากเนื้อไม้นะครับ เก่าเป็นธรรมชาติมากเลย อาจจะไปค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่ามันมีหลายชิ้น ใบเหล็กขาว ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อรุ่งเรียงกันถึง 9 ดอกนะครับ สวยมาก เสมาเปลวเพลิงชัดเจนงดงาม สภาพก็สไตล์ชาวบ้านครับ เก่าๆเดิมๆ ข้างแน่นๆ อุดเสมอกับตัวของกัน สวยมากเลยครับ อันนี้เป็น กะลานะครับ กะลาแกะลาหู หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ นี่ก็ดังมากเลย ขนาดประมาณ นิ้วเศษๆนะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่ง อัดกรอบกันน้ำมาให้อย่างดีครับ ชิ้นนี้ก็ได้มาจาก ตระกูลเก่าแก่ของ จังหวัดนครสวรรค์ตระกูลหนึ่งนะครับ สวยมาก เลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยพร้อมบูชาพร้อมใช้งานครับ สวยมากแล้วก็หายากมากๆด้วย เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลของประเทศไทยนะครับ กะลาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ แล้วก็มี น้ำเต้า น้ำเต้านี่ก็จะเป็น น้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับ นี่ก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ นี่ก็สวยเหมือนกัน หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับสำหรับวัตถุมงคลประเภทนี้ ขนาดก็จะประมาณไม่ถึงนิ้ว ก็เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้ไว้เหมือนกัน วันนี้แดดมันไม่ค่อยออก แสงอาจจะไม่ค่อย ชัดเจนนะครับ นี่ก็กำลังน่ารักเลยครับ เครื่องรางจิ๋วๆ แล้วก็หาค่อนข้างยากด้วย สองชิ้นนี้ครับเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสี ชิ้นใหญ่ก็จะประมาณ3นิ้วชิ้นเล็กก็ประมาณ2นิ้วครึ่ง นี่นะครับ ก็จะ เจ้าเขี้ยวใหญ่นี้ก็จะเป็น ตัวที่มีความสมบูรณ์ รอยจานชัดเจนนะครับ เป็นเสือที่นั่งซ้อนกัน อีกทีหนึ่งก็คือชิ้นนี้ก็เหมือนจะมีเสืออยู่2ตัวในชิ้นเดียวกันเลยครับ รอยจานชัดเจนสมบูรณ์มากสภาพสวยกำลังดี หายากมากเลยนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อนก วัดสังกะสี ความเก่านะครับความเป็นธรรมชาติ งดงาม หายากยิ่ง น่าเก็บน่าสะสม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งแต่ว่าความสมบูรณ์จะสู้ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความเก่าและก็ความสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้มาจาก ตระกูลนักสะสม คนนครสวรรค์ทั้งหมดเลยครับ ทั้งหลวงพ่อน้อยนะครับทั้งเสือหลวงพ่อนก เก่ามากเลย เน้นเครื่องรางนะครับสำหรับ EP นี้ แล้วก็ที่พูดถึงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ ยันรอยเท้านะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพผืนนี้เนี่ยใหญ่มากประมาณ20นิ้วได้เลยครับ กว้างประมาณ20นิ้วอะครับ ผืนใหญ่มากแล้วก็ เหยียบได้ลึกชัดมาก ที่สำคัญนะครับยังมีการขีดเขียนรอยจานยันไว้ด้วย เขียนด้วยดินสอนะครับดินสอสีดำ เก่าสวยมากเลย นี่ก็เป็นอีก เครื่องรางอีกประเภทหนึ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่ ได้รับความนิยม สูงสุดเลยนะครับ นี่ครับเขียนยันไว้ เป็นลายลักษณ์อักษรมีผืนเดียวนะครับที่เป็นลักษณะนี้ การเก็บรักษาเก็บไว้ได้ดี ได้มาจากคนตาคลีครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อเดิม อันนี้ด้านหลังของเขาก็ จะยังคงเห็นหมึกที่ ซึมออกจาก ด้านหน้าเลยนะครับ เหยียบได้ลึกชัดดี สวยงามชัดเจนทั้ง สองเท้าซ้ายขวา แล้วก็เป็น วัตถุมงคลที่พกพาง่ายด้วยถึงแม้ผืนจะใหญ่แต่เราสามารถพับเก็บได้ ก็จะเป็นผืนเล็กๆเนี่ย นะครับเนี่ย จากผืนใหญ่ๆ20 นิ้วเมื่อกี้ก็เหลือเล็กๆนะครับ ก็พกติดตัวได้ติด บางคนใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าเดินทางประมาณนี้ นำมาให้ชมกัน หลายชิ้นเลยนะครับใครชื่นชอบอันไหน รายละเอียดด้านล่างทิ้งไว้ให้หมดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ